3 2 1เริ่มครับ
ครับ5/9กับ4/9กับ5/11
4/9ครับ4/9ไปได้ดีครับ ยังดึงได้ดีครับ
อันนี้4/9ครับ นี่5/11ครับแข่ง30 วินาที
ตอนนี้ผ่านไปครึ่งทางครับเหลืออีก10 วิสุดท้าย ถ้าจะชนะเลยก็ดึงเข้าเส้นแดงให้ได้
5 4 3 2 1หมดเวลา
เวลา ฝ่ายชนะก็คือม
4/9ชนะครับ
4/9ครับ
9ครับ 4/9
เวลา ก็นับว่ามันเลยมา
คู่ต่อไปมไหนครับ
4ทับอะไรลูก6/8โอเคมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
โอเคยัง
100% ครับสู้ตายไว้คิดอะไรเตรียมพร้อม
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ
6/8กับ4/9
3 2 1เริ่มครับ
ก็ยืด
ต่อครับต่อเลยต่อเลยต่อเลย
หมด
เวลา หมดเวลา แล้ว อย่าไปดึงสายแดง
6/8 ชนะครับ
ก็อย่าไปกระตุกมันจะหยุดเดี๋ยวเอาไปบัตรกีเพิ่มให้สตาร์ทบัตรกีให้
ครับครับอันนี้ก็ รุ่นน้องๆก็เตรียมแข่งครับเนี่ย
คู่เมื่อกี้ใครชนะ 6/8 ชนะทั้งหมดครับแต่
แข่งเรื่อยๆทยอย
ได้มา1 แต้ม คู่ต่อไปครับ
เด็กก็ เตรียมเข้ารอแข่ง
กับคู่กับสมุทร4/12กับสนุกที่3ครับคู่ต่อไปมา set up หุ่น แข่งกี่ทีแข่งกี่เอาไปบัตรกีเลยเดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องบัตรกีให้ครับ ให้เวลา set up หุ่น30 วินาทีครับ
อันนี้เป็นการสนามอะไรเนี่ยแข่งขันหุ่นยนต์น้องๆแข่ง
ถ้าใครเช็คสายแล้ว set up เรียบร้อยแล้วก็ให้สตาร์ทล็อกสายได้เลยครับ
ชั้นม
เวลาปั่นนะครับสายห้ามตึงนะสายไฟห้ามตึงไม่งั้นโดนจับฟาวได้
ครับ โอเคเนาะ ได้ ลงยังหรือกำลังทำอยู่
เกิดอะไรขึ้นระหว่างแข่งให้เราดำเนินการแข่งต่อไปนะครับห้ามจับหุ่นเด็ดขาด
มปลายก่อนแล้วก็มต้นวันนี้ 25วันที่ 25 สิงหาคม67ครับที่เป็นจัดกิจกรรมแข่งขันหุ่นยนต์โอเคสู้ตาย
ห้ามจับหุ่น
ไว้คิด
ล็อกสายให้แน่นนะสายหลุดก็อันตราย
ครับ เป็นการแข่งขันหุ่นยนต์ชักเย่อนะครับ
คาหลังแต่เส้นเขียวครับ
อันนี้ใช้ปั่นมอเตอร์นะครับ อันนี้เส้นแล้วอันนี้เส้นถึงนี้ก็แพ้ชนะอยู่นี่ครับ ซ้ายมือขวามือมีหลายทีมครับ
ครับ
อย่าดึงสายตึงนะอย่าเอาสายตึงสายตึงเดี๋ยวจะฟาวสายไฟตัวเนี้ย
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ 3 2 1เริ่มครับ
หมุนเลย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 
เริ่ม
หมุนหมุนต่อหมุนต่อหมุนต่อต่อเนื่อง หมุนเร็วเร็วหมุนเร็วเร็วหมุนเร็วเร็วเร็วขึ้นเร็วขึ้น
ถ้าหยุดเกิน3 วิแพ้นะครับ ถ้าตอนนี้มาถึงนี้ตัวนี้ชนะนี่แพ้
สายอย่าตึงสายอย่าตึง
อันนี้ทีม อันนี้ชื่อทีมอะไร1/8 1/8 6/8อันนี้ทีม
4/3
4/3 4/3ครับ
ถ้ายิ่งปั่นแรงมันยิ่งเดินเร็วขึ้น เอาไงกรรมการ
แต่ลองปั่นให้มันได้รอบแล้วถ้ามันยังขยับอยู่ก็ปั่นแรงๆเลยเด้อ
หมุนต่อหมุนต่อ
ครับเราจะนับเวลานะครับ10 วิ ถ้าฝั่งไหนดึงได้มากกว่าให้ฝั่งนั้นชนะนะครับ
อย่าพูดพี่ฟังตั้งใจ
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลาครับ เป็นว่าฝ่าย4/3ชนะไปนะครับในรอบแรก สลับฝั่งนะครับ
สลับทาง
ต่อไปสลับข้างครับ 4/3ชนะครับก็รอบครับ 4/6ตกรอบครับต่อไป อันนี้4 ทับอะไรลูก
ให้เวลา set up หุ่น30 วินาที
4/9 5/11 ลุยครับ การหุ่นยนต์นะครับตอนนี้เสียบ เช็คเครื่อง
test หุ่นตัวเองเลยนะครับ
test เครื่องก่อน
ถ้าเรียบร้อยแล้วบอกกรรมการ
นี่เป็นการชักเย่อนะครับเส้นแล้วก็ใคร มาถึงสีแดงก่อนก็จะแพ้ครับเป็นชักเย่อหุ่นยนต์นะครับ โดยใช้ปั่นมอเตอร์ครับปั่นมอเตอร์ ครับ ต้องเช็คตอนนี้เดินหน้าโอเคครับ ได้ใช้ได้
สลับ
เช็คกับมือครับ โอเคครับ เดี๋ยวไอ้ตัวนี้มาถึงแดงก็จะชนะโอเคเดี๋ยวรอติดตามดูครับ
ฝึกทีมนี้เสร็จยัง เอามาเทศเลย
ช่วงประกอบเพื่อ
เอาบล็อกมาบล็อกมา
รอการแข่งขันนะครับ
ต่อไปนะครับเป็นการแข่งขัน
หุ่นยนต์
วงโฟล์คซองนะครับในรอบชิงชนะเลิศนะครับ
โรงเรียน
การแสดงของเรานะครับปีนี้เราจะไม่มีเกณฑ์เรื่องความของเพลงต่างๆนะแต่เราจะบังคับในเรื่องของจำนวนเพลงนะเพลงที่เราจะใช้บรรเลงนะครับจะต้องมีเนื้อเพลงช้าหนึ่งเพลง และเพลงเร็วอีกหนึ่งเพลงนะครับการตัดสินวงโฟล์คซองนะครับจะตัดสินจากภาพรวมของวงเนาะเราจะไม่ได้ตัดสินกันแค่ว่า ร้องดีวงนี้ร้องดีวงนี้ร้องไม่ดีหรือว่าอะไรต่างๆเราจะตัดสินจากภาพรวมของวงนะครับบางวงร้องดีดนตรีไม่ดีอาจจะคะแนนอาจจะตกได้นะครับบางวงนะร้องอาจจะเพลงนี้ร้องดนตรีก็ไม่ดีนะครับอาจจะคะแนนจะพุ่งก็ได้นะครับเราจะให้ดูภาพรวมของวงนะครับ
ประกอบ
ซึ่งจากในเรื่องของความถูกต้องชัดเจนความลงตัวของดนตรีนะครับความสามารถของผู้บรรเลงดนตรีนะครับการแสดงออกของนักร้องและนักดนตรีครับและก็ความคิดสร้างสรรค์แปลกใหม่วันนี้ เราจะได้ดูนะครับ ความคิดของ วงโฟล์คซองของเราเราจะมีอะไรสิ่งใหม่ๆมานำเสนอให้พวกเราทุกคนได้ดูนะครับ
อันนี้แน่นเกินใช่ไหม
ต้องสัญญาได้เลยนะครับ ครับผม มีโซโล่ไหมมีโซโล่ไหม
อันนี้ก็เรียกหุ่นยนต์อะไรลูก
หุ่นยนต์ชักเขย่อครับ
อะไรนะ
หุ่นยนต์ชักเขย่อครับ
ชักเขย่อใช้มอเตอร์ใช้อะไรไหมใช้ไฟฟ้าไหมลูก
ใช่ครับ ใช้เป็นพลังงานจาก ก้อนถ่านครับ
ใช้ก้อนถ่าน
เดี๋ยว ตะวัน ไฟฟ้าค่ะครู
เอาใช้แบตเตอรี่
มอเตอร์ค่ะ
มอเตอร์ ปั่นให้มีไฟเกิดขึ้น
การปั่น การเปลี่ยนจากพลังงานกลเป็นพลังงานไฟฟ้าแล้วจ่ายไฟฟ้า
แล้วเอาตัวนี้ไปใช้ ใช่ไหม
ฉะนั้นเวลาเด็กแข่งก็คือเอาตัวเนี้ย ไปกับ
ไปใช้
มอเตอร์ แล้วก็ปั่น
โอเคครับ
ส่งไฟกลเป็นไฟฟ้า แล้วก็ปล่อยให้คุณขับเคลื่อน วันนี้เป็น manual ล้วนๆค่ะครู
ครับดีจังเลย
manual ล้วนๆเลยค่ะวันนี้